สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรามีเหล่าตุ๊กตาไขลาน ดูสิว่ามีตัวอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเอามาเปิดทีละตัวนะ เริ่มจากตัวอะไรเอ่ย เต่าทอง ว้าว เต่าตัวใหญ่ ตัวต่อไปพร้อมลงหรือยัง ลงมาได้เลย เจ้าหญิง มาเจ้าหญิงมา แต่มาเจ้าหญิงไม่เดิน
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เดี๋ยวต้องเปิดใหม่หน่อย
มาอาจจะเดิน มาแล้วมาแล้ว พร้อมตัวต่อไปหรือยัง
เดี๋ยวเอาตัวต่อไปมาเลย
เดี๋ยว
ตัวต่อไปคือตัวอะไร
นี่
โอ้
วิ่งเร็วแน่
เจ้าวัว ลูกวัว โอ้ดุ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  นาน อ้าว
พร้อมตัวต่อไปยัง
ตัวต่อไป ตัวต่อไปเป็นอะไรเอ่ย
เป็นม้า
นะลูกม้า
อ้าวมาช็อต มาช็อตอ่ะ
มาช็อต มาช็อต
พร้อมตัวต่อไปยัง
ตัวต่อไปเป็นอะไร ลงมาได้เลย นู่นเจ้าลูกเต่าทะเล เต่าทะเลลงมาแล้ว
พร้อมตัวต่อไปยัง
ตัวต่อไปพร้อมลงหรือยัง มีอะไรมาอีก นี่คือลูกอะไร
น้องช้าง
น้องช้างหันหน้ามาดูหน่อย อ๋อ น้องช้าง ตอนนี้วุ่นวายกันไปหมดเลย
พร้อมตัวต่อไปยัง
ตัวต่อไปลงมาเลยค่ะ
บอกไว้ก่อนเลยตัวนี้ต้องปิดให้หมดก่อน มันวิ่งเร็วมาก
เดี๋ยวเอาเพื่อนๆขึ้นมาก่อนนะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาตัวแรงลงไป ไว้ต่อ EP ต่อไปนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ